ป้ามาเนี่ย
ว่าไง
มา นี่นะครับ ป้ารัตนาเขาอยากจะกินอึ่งอ่างย่างครับ
โอ้ไม่ได้อยาก
เราก็จัดไปเลยเอาจานมาเอาจานมา
<laughs>
นี่นะฮะนี่ฮะทุกคน อึ่งย่างครับอึ่งย่าง อึ่งย่างครับอึ่งย่างครับนี่ จัดตามคำขอป้ารัตนาเลย
อะไรเป็นอะไรอะพี่
อึ่งอ่างไงป้า
ขมเหรอ
ไม่ขมอร่อยเนี่ย
เหรอยังไงอะ
สิงห์บุรีไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคยเลย
มันร้องแบบนี้ไง ไอเปีย อีต้อย ไอเปีย อีต้อยอึ่งอ่างร้องแบบนี้
ด่า ด่าอย่างนี้ป้าก็จะจับโดยอัตโนมัติเลย
ไม่ใช่อึ่งอ่างบ้านผมร้องแบบนี้จริงๆแล้วเวลามันผสมพันธุ์กันนะมันก็จะร้องว่า
เออหนูรู้ดี
ไอเปีย ปีอีต้อย ไอเปีย ปีอีต้อย มันเป็นแบบนี้จริงป้า
เฮ้ยเนี่ยพระสงฆ์พูดกันเลยกับพี่โนดไว้เลยจะฆ่าคนตายนะ
มันเป็นแบบนี้จริงๆ
เออพระพูดอย่างนี้ไว้
คือเวลามันจะผสมพันธุ์อ่ะไอเปียก็บอก ต้อย นอนลง ต้อย อึ่งอ่างมันผมพูดแบบนี้จริง
แต่งด้วยนะเว้ย แต่งด้วยนะเว้ย พระจัดสรรฆ่าตายนะเว้ย
นี่อโยมา
เฮ้ยตายจริงๆนะ
ถ่ายด้วย
เฮ้ย พูดให้พระฟัง พระจัดสรรเลย
นี่นะครับ เมนูอึ่งอ่างย่างซีฟู้ดเสร็จแล้วนี่ ฮะ โอ้โห เดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่หน้าตาเหมือนเจ๊ต้อย
ไม่เหมือนหรอก
มองยิ้ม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 
โอ้ยเข้าจมูกเลย
ลองยิ้มหน่อยลองยิ้มหน่อย ยิ้มน่ากลัวมาก
โนถือปืนเลย
ย่า
พระสงฆ์จัดการ
เอาเตาไว้ตรงอื่นนี่ เอาเตาไว้ตรงอื่น นี่นะ เดี๋ยวเรา ช่วงนี้เรารอให้อึ่งเย็นก่อน นี่ ขยับเตาย่านี่
ไม่ย่างต่อแล้ว
นี่นะครับป้า ขยับเตา โอ้ย ตอนนี้กินต้มยำอึ่ง เฮ้ยเอายก
อ๋อเหรอไม่เอาเหรอ
พอแล้ว
ไม่ย่างต่อเหรอ
ยกไปก่อน
มันห้อนใจเย็นมันห้อย
นี่นะครับนี่นะฮะ ไอ้นี่กำลังเดือดแล้วกำลังเดือด เราก็เอาอึ่ง ป้ามาช่วยจับอึ่งใส่ทีละตัวดิ
โอ้ย
นะขยับขยับ
เข้ามา
ขยับ
ยิงนะเดี๋ยว
<laughs> ขยับขยับหน่อยขยับหน่อย
ตำรวจมา ถือปืน
ป้า
เยอะๆเลย
นะโชว์หน่อยจับนะโชว์ถือถ่ายรูปแป๊บเดียว ถ่ายรูป ยิ้มยิ้ม ยิ้มหน่อย นี่ฮะเอาอึ่งใส่ไปเลย เอาอึ่งใส่ไปเลยต้มยำทั้งตัวเลย นี่นะครับ เดี๋ยวก็รู้ครับ ว่าแดกได้หรือแดกไม่ได้นะครับ บางตัวก็ไข่นะครับบางตัวไม่มีไข่ เฮ้ย เป็นไงอาม เป็นไงเป็นไง
โอ้ยลำบากไปแล้ว เอายามาให้มันอ่ะ ลองดูมันอีก เอาก่อนกินแมลงไง
อามเคยกินเปล่า
ฮะ
เคยกินไหม
ไม่เคยเลย ไม่เคยเลย
ป้าย่ากินสดๆเลยนะ
โอ้ยเขาไม่เคยกินนี่
นี่ ป้า ป้าบอกอามดิว่าป้ากินสดๆเลย
เนี่ย ช่วงที่เรารออึ่งเดือดเราก็เมนูนี้ต่อ ป้า
นะ
นี่ อันนี้ไข่นะครับทุกคน ดูนะฮะอันนี้ไข่เป็นอึ่งไข่ฮะ โอ้ย นี่ ไข่ทั้งนั้นเลยครับเห็นไหมฮะ เนี่ยไข่ทั้งนั้นเลย อาม เอ็งกินก่อนตัวแรก ต้อนรับน้องใหม่ ต้อนรับน้องใหม่อาม โอ้ยร้อนมากเลย อ่ะ
โอ้ยไข่ด้วยอามเอ้ย
กินเลย
อามไข่ด้วยลูก
กินได้ นี่ดู อร่อยว่ะมันต้องมีน้ำจิ้มด้วย ป้าลองมันเป็นไข่อ่ะ
นะ ก็พี่ก็ทานดิ
ทานแล้วแบ่งกัน
โอ้ยยังไงอะ
อันนี้จับ
โอเค นี่เหรอ
เออ
โอ้ยร้อนนะ
หรือไม่ร้อนเอาเลย
โอเค
ใส่ปากเลย เนี่ยเอาเลย ไข่
อืม
เอา
เข็ม
ฮะ
เข็ม
เค็ม
เมื่อกี้เข็ม
อะไรวะ
เมื่อกี้บอกเข็ม
มันเค็มได้ยังไงวะ
นี่แหละพระก็จะจัดสรรมนุษย์นะ
ป้านี่โกหกว่ะ
ถือปืนกันทุกคนเลยนะ
อ๋อ มันขม มันได้ตรงดีไป
พระจัด
เฮ้ยแต่ว่าอร่อยมากเลย นี่
แต่หมอไม่เอาไม่ออก
ป้าอีกชิ้นหนึ่ง
อะไรอ่ะ นี่ขมปีเลยเนี่ยขาด
อร่อยอร่อย ไม่ขมอร่อยป้าอย่าทิ้งดิ
ทิ้งสิเขาขม
มันอร่อย
กลืนไม่ได้เลยจะอ้วกเลย
อ่ะอันนี้ดูนะมันไม่ขมมาป้าเนี่ยดูนะมันเป็นไข่นะครับแต่ว่าป้าแก
เดี๋ยว พระสงฆ์ก็จัดการนะให้คน
เป็นคนกลัว อะไรก็เค็มอะไรก็ขมปีอ่ะอันนี้ดูนะไม่ขมนะป้าเอาใส่ปากเลย
ร้อนใช่ไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อนเอาใส่ปากอ้าปาก อ้าปากเลยป้าเดี๋ยวมันหก
ไหนนะ
นี่เอาเลย อร่อย กินไปแล้วอย่าทิ้งนะ อร่อยไหม
อย่าพูดอย่างนี้เนาะ
ขนาดอยู่ในปากอามไม่กินนะ
ตำรวจมาเยอะเลย
อามกระดูกกินได้
นะ
กระดูกนี่มันกรอบมากเลยอาม
กินได้เหรอ
นี่นะครับ กินได้กระดูกอ่ะ นี่กินกับน้ำจิ้มเลย นี่นะฮะ
เออกินได้
นี่ ดูนะฮะ สุดยอดเลย โคตรอร่อยเลย อามจิ้มเลยโคตรอร่อยเลย
อืม
ตอนนี้ไอโยกับไอบี คือน้ำลายเอื้อกเอื้อก
ไม่ใช่พอดู อามทำหน้าเลย
ต้มยำเป็นตัวเลยครับนี่
จริงๆเขาต้องอย่างนี้แหละ
เอาป้าดิบๆหมดแล้วอะทำไงป้ากินดิบอะ
ไอ้ย่าแกกินดิบเหรอ อ่ะให้แกตัวหนึ่งย่า อ่ะเห็นแกกินน้ำลายโยโย่ขายไปแล้ว เห็นแกกินน้ำลาย กินเลยอร่อยเอาย่ากินดิ อ่ะจิ้มอร่อยมากเลย แต่จิ้มดิกระดูกมันกรอบ
โอ้ยอันนี้ไข่นี่หว่า
กินได้เลย
ไข่นี่ว่าเนี่ยไข่เนี่ย
ไข่อึ่งไข่อันนี้อึ่งไข่
อืม
ค่อยๆกินดิ
อืม ฮะ
ค่อยๆกินแบบรีวิวรีวิวเขาอะ
เลยเหรอ
อืม
เวลามันกินเข้าไปมันไม่รีวิวไม่ออกอ่ะ มันอ่ะดูเนื้อนี่
อร่อยไหม โยมาไหม
แพงนะเนี่ยบอกให้มันไข่อ่ะ
หมับทั้งตัวเลย
อืม นี่กัดแล้วบอกว่า
ของดี
เดี๋ยวต้อยก่อน
จ๋า
เอาไหม
เออพี่จานเถอะค่ะ
เอาให้ทั้งตัวเลย
เอาน้ำจิ้มไหม
โอ้ยพี่จาน
ไม่เอา
รสชาติเป็นไงอัน
เราจะไม่กิน
อามกระดูก
นี้คือ
ตรงนี้
หูขานี่
ดำๆคืออะไรป่ะ
ไอ้นี่มันนะ
อาม เคี้ยวหมดเลยอร่อย
เนี่ย
ข้างในขี้มันนะขี้มัน
เนี่ย
ไหนปอดมันไง
ปอด
ปอดมันป้าไม่ค่อยกินอ่ะปอด เนี่ยปอดเห็นปะปอดจะเป็นอย่างเงี้ยปอด
กินแบบ ยังไง
เนี่ยปอดกับมัน เนี่ยมันไข่มันอ่ะ
อามอยู่ก็ดีนะ
อร่อยบี
โยโย่ไม่ต้องถ่ายกัน
ป้ายาบอกมีอีกตัวไหม
เอาเลยไหม โยโย่มานี่เดี๋ยวกูจะถ่ายตามเมียกูมา ใจเมียกูกิน อร่อยนะ
อร่อยนะบี
หนูเชื่อ หนูเชื่อ
อะไร
อาม
ว่าอร่อยจริง
กระดูกกินได้
อร่อย เนี่ยก็ตับเนี่ยป้าจะไม่ค่อยกินหรอก ตับของบางคนเขากินกันแต่ป้าไม่กิน
เขาบอกว่าดูกินได้ อามเองดู แม่เองนี่
อร่อยเลย
ดิ้นอยู่
เป็นอะไรเคยกินไม่ใช่เหรอ เป็นไรอ่ะ ติดคอเหรอ
และ
ป้า ไปตบหลังเขาหน่อยดิ
ล่ะ
คนที่ดูแลป้าน่ะไปตบหลัง
ปิดจ็อบหน่อยปิดจ็อบ
เห็นไหมน่ะเขาไออะติดคอเขาหรือเปล่า
อย่าลืมแกกัน ไม่ใช่หมอปลาไม่เลย
ป้าไปตบหลังเขาหน่อยดิ
ว่อง ทรมานคนกินเนี่ย
ไปรักษาเขาหน่อยเป็นพยาบาล
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะจ๊ะคนไหนสมัครแล้วมีดาวขึ้น ในสมัครได้จริงฝ่ามือล้มรูปเอสสามารถกดและสติ๊กเกอร์ได้อีโมจิอย่าเกิน3ตัวเนาะ1 2พออย่า3 4 5อย่ากดรัวนะจ๊ะเดี๋ยวมีการช่องนี่ดูปอด ซื้อกังวลเป็นหญิง
มับเลย
หงับ ป้าเนี่ยมากินคนเขากินกัน
เอาเหรอ
ป้ากินแค่นี้